เตียวมันแซ่เตีย
ถ้าเตียวมันเรียกโจงนี่จางไม่ใช่โจง
แซ่จง
哪个章啊？填ยังไง
อาจารย์โจอันโนจัง
เตี่ย จังเขียนไงไหน
ไม่ใช่โจงไม่
ยัง
จังอ่ะ
โจงกับแซ่เตีย
เขียนไงจังอ่ะจังเตี่ย
เออจาง
เขียนยังไงครับรู้ไหม
เขียนไงให้คุณโจดูดิ
โอ้ยนี่ไง
เดี๋ยวเขาดูเลย
ไปดูซื้อ
มาดูนี่
อ่ะดูปกอ่ะ
ไปฝุ่นใหม่
อ๋อสมัยถ่ายรูปแต่งงานเก๋ดีนะ
อ่านั่นเตี่ยแบบไม่
เดี๋ยวนะโอ้ย
ไม่เดี๋ยวอ้อยวิดีโอไหม
จังตัวนี้
อ๋อ真
เออเจ๊งกันดิ
真真
เออ
真有海洋
เออ
อ๋อ
ตัวนี้
海南เยอะมากไหหลังเป็นคนไหหลัง
ไหหลำ
เพราะว่าไหหลังเสี้ยนี้เยอะ
แม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ไหมครับมาจากไหหลังใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ใช่
มาจากไหนโซเถาอ่ะใต้โจอ่ะ
ตัวขาว
อ๋อโซเถาแต่ไหหลังเยอะที่สุดเนี่ยแถวนี้ตะวิญญาณของไหหลังไง
ตัวขาว
曾国藩
เออใช่ใช่ แต่ต้นต้นตะคนน่าจะน่าจะจะไปเสือให้น่าจะอยู่แถว湖南ใช่ไหม
เขาจีนแคะอ่ะ
เออ
จริงแค่ตัว
เป็นจีนแคะ
เขาจิงแค่ใช่ไหมครับ
ขาว เออจริงแค่
เออ
จิงแค่ก็ไม่ใช่คนใต้จิ๋ว
ไม่ใช่
จิงแค่เขาเป็นอย่างนี้สมัยมองโก
เออ
มาโจมตีประเทศจีนนะ และพวกนักการเมืองและคนรวยที่แถวแป้งฟองแถวเหอหลานโลอย่างเขาก็จะหนีเขาไม่อยากเป็นเป็นทาสของมองโกเขาก็ไปหนีไปหนีไปที่แต้จิ๋วซอถาวเขาไปไหนไม่ได้แล้วเขาก็อยู่ที่โน่นเขาบอกว่าตัวเองเป็น客人啊客
เออ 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 เออ
เออแล้วอยู่เมืองจีนอยู่อะไร
เป็นแค่ ผมอยู่เฉิงตูครับ
ฮะ
เฉินตู
เฉิงตู
เฉิงตู
แถวเล่าปีอ่ะแป้ <laughs> งเล่าปีของนี่
เฉิงตูก็เคยไป
ครับครับน่าอากาศดีนะ <laughs> เฉิงตู เออท่านน่าจะเป็นคนเขาเป็นแค่นะน่าจะเป็นคนเฮอหลาน
อืม
แป้งเดียวกันกับผม
หรือแซ่แซ่ท่านได้ใช้แซ่อะไร
山东山东ไม่เขา他是客家人
เตียไหนรูปฮวงซุยอยู่ไหนรูปฮวงซุยอะ อยู่ไหน
ไม่ผมเคยเห็นแล้ว
ดูอะไร
รูปฮวงซุย
อันนี้อันกลางเนี่ยนะอันนี้นะ นั่นแหละเมืองจีน
เนี่ยเออฮวงซุยเมืองจีนของเขาของอากงอ่ะ
นั่นของตัวเมืองจีนเขาส่งมา
อ๋อนี่รูปรูปถ่ายนี่เจ็ดแปดสิบปีได้แล้วมั้ง
โอ้ไม่รู้
เพราะว่าเขาอย่างแผ่นแผ่นผ้าแผ่นโคแผ่นอย่างนี้
ญาติ เออในลูกหลานทั้งหมดนะ
เออ
เยอะเหมือนกันนะ
ผ้าแผ่นโคแผ่นอย่างนี้
คุณโจอ่านภาษาจีนว่ามัน
อ่านได้ อ่านได้
อยู่ที่ไหนไม่รู้นะ
เขาเขาไม่ได้เถียงว่าอยู่ที่ไหน
อ่า
แต่ดูการแต่งกายนะน่าจะเป็น ไม่ใช่คือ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 สุสานลักษณะอย่างนี้เป็นคนกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
อ่าสุสานแบบนี้นะแถวกวางตุ้งเขาก็ฝังอย่างนี้แต่คนแต่งกายน่าจะไม่ใช่คนแถวนี้ เพราะว่ากวางตุ้งไม่หนาวเข้าใจไหมครับเขามีผ้าพันคออยู่แสดงว่าเป็นเมืองหนาวใช่ไหมครับแสดงว่ามันมันมาด้วยกันไม่ได้มาแต่ที่เดียวกัน
อืม อ๋อลูกหลานมาจากหลายที่
อ่าใช่ไหมครับแต่แต่เขาเขา เขาบอกว่าเสียแต่ นี่เป็นเอ่อมีผู้หญิงผู้ชายเสียเจิน ผู้ชายเสียเจินนะผู้หญิงเสียแต้
อ่าใช่นะก็ใช่
อื
อ่า
ม
คือเป็นสองคนฝังด้วยกัน
อ๋อ
น่าจะฝังที่แถวโซเถา
สัวเถา
เออน่าจะแถวโซเถาเพราะว่ามันลักษณะฟงจุ้ยเป็นแบบนี้
นั่นแหละนั่น นั่นแหละเขาส่งมาจากเมืองจีน
ครับ ลักษณะฟงจุ้ยอย่างนี้ เป็นวัฒนธรรมของกวางตุ้ง
อื
อ๋อ
ม
เข้าใจไหมก็ซัวเถาเลยแต่คนที่แต่งกายคุณสังเกตดู ไม่ใช่มาจากที่เดียวกัน
อื
อืมอืม
ม
เข้าใจไหมและอย่างมีบางคนมีผ้าพันคอด้วย
อืม
ผ้าพันคอ เพราะว่ามาจากบึงเหลา สังเกตดูไหม แต่บางคนก็แต่งกายแบบสบายๆเหมือนกันคนไทยอ่ะที่มีเสื้อแค่ชั้นเดียว
อืม
ก็เป็นคนพ้องถิ่น
อืม
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นถ้าว่าอยากจะหายากนะก็ไปหาสารตะกวนที่ ที่โซเถาและเอารูปถ่ายมาถามคนที่นู่น
ต้องเอารูปนี้ไปด้วย
ก็ถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปไปแล้ว
เจอแน่
อ๋อเจอฮวงซุยอันเนี้ยแน่
เออเจอฟงจุ้ยได้ด้วยเจอคนใน ข้างในด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่า
แต่เวลานั้นนะมีสุสานแบบนี้ก็ถือว่าคน่รวย
เอ อคนที่มีชีวิตอยู่แล้วจะอายุเจ็ดแปดสิบแล้วอย่างต่ำเอ่อเพราะว่าคนที่เอ่อเด็กๆอายุห้าหกขวบเจ็ดแปดขวบผมว่าตัวนี้ก็เจ็ดแปดสิบได้แล้วมั้ง
ทำไมนะเวลานั้น
嗯，
<laughs> นะ
แล้วแล้ว
志宏他那时候有这样的墓也算是富家了，
อืม 应该是
是吧？
ไม่ไม่คือคนโซเถาอ่ะส่วนมากเขาจะข้างๆซีเรียสเรื่องฟงจุ้ยเขาสร้างได้ดีหมดเลย
อืม
อ๋อ
เออ
อ๋อคงอ๋อคนซัวเถา
เขาบอกว่าสมัยเจ็ดแปดสิบปีที่แล้วสร้างแบบอย่างนี้
เออ
มันถือว่าดีแล้ว
อ๋อ
เออแสดงว่ามีฐานะ
บ้าน บ้านรวยอืม
และมีพอมีเงิน
ไม่มีเงินก็สร้างไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ได้
อืม
อย่างน้อยที่สุดคนนุ่งใจกันถึงขนาดนี้ได้แสดงว่า
อืม
แสดงว่าคนในฝั่งในนี่ก็ถือว่ามีบารมี
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีบารมีหาที่ไหนได้คุณลูกไหนก็
อืม
ไม่ไม่มีไม่ไม่ไม่แบบนี้ล่ะพี่
ไม่มาหาหรอก
ทำไมอ่ะอ๋อ
น่าจะไปดูเลย
เพราะว่าคนคนธรรมดานะไม่มีสุสานแบบนี้
เอาเหรอ
เอ่อน่าจะสุสานนี่ก็ถือว่ามีฐานะอยู่
อ๋อ
ใช่ใช่
ผมผมว่าเดี๋ยวโควิดเสร็จไปเที่ยวโซเถาแล้วก็มีสุสานชั่วโมงเดี๋ยว
เออ
สรุปแล้วไปยินดาเย็นนั่นแหละ
ผมจงลงในให้
เออ
เอาว่ามา
ไม่เขาบอกว่าเนี่ยมีสุสานเนี่ยแสดงว่าที่เมืองจีนเนี่ยต้องมีฐานะ
มีฐานะ
อ่า
อ่า
ก็ต้องอย่างนั้นแหละไม่มีนาทำเลย
ไม่มีไม่มีฐานะทำไม่ได้หรอก
อันนี้
ต้องต้อง
ไม่ไม่เขาเขาไม่มีฐานะเขาก็มีสุสานเพราะว่าเขาเหมือนเหมือนชาวบ้านปกติเขาก็มีไร่ตัวเองแต่
อืม
อืม
สร้างแบบนี้ไม่ใช่เขาไม่ใช่สร้างแบบนี้น่าจะ เป็นเล็กๆใช่ไหม
ธรรมดาธรรมดา
เออธรรมดาใช
อืมอืมอืม่อ๋อถ้าสุสานอย่างเงี้ยคือแบบจะคนมีฐานะ
คงจะบ้านเอง
เออใช่
อ่า
ตัวเองบ้านที่ตัวเองกับว่า
เตี่ยนี่คืออะไรเตี่ยอากงเหรอ
อันนี้เป็น
อากง
เอออากงเตี่ย
อากงของคุณพ่อ
เออ
เออ
อ๋อ
อากงของอากงเนี่ยอากงของเตี่ย
กงอาม่าเออ
พ่อของพ่อ โอ
เออ ก็คืออากงอ่ะเตี่ยของเตี่ยมาจากเมืองจีนแล้วไม่ได้เมีย
้
มัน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 ก็ต้องไปร้อยกว่าปีแล้ว
ไทย
ใช่
ต่อกันมานะ
ใช่ใช่ใช่
ร้อยกว่า
อืม
โอ้
บ้านนั้นสวย
อืม
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่นานนะ
ใส่ตัวดีๆเลยผมว่า
ใช่
ดีมากนะเก็บไว้
คนก็เยอะนะแต่คนคนเยอะเนาะพี่
ตอนนี้เยอะกว่านี้อีกที่เมืองไทยอะ
<laughs>
เมืองไทยเยอะ
เยอะ
คนไทยเยอะ
ที่มาอยู่เมืองไทยอันเนี้ยนะอันนั้น
เออ
เมืองไทยนี่มีประมาณ
นะอันนั้นนะ
เก็บไปกองไปห้าอะไรก็แป้งแป้งไปกันละ
ร้อย ลูกหลาน
ร้อยลูกหลาน
ดูบ้านบ่อยย้ายไปบ้านนู้น
อืม
แต่เมืองจีนเยอะกว่า
เออแล้วแล้วใส่โกอย่างนี้ไปเก็บได้เป็นร้อย
เมื่อกี้ฝนเช็คในหนังสือใช่ไหม
อืม
จึงอ่ะ
เนาะ
อืม
จึง ภาษาจีนกลางเส้นนี้เส้นจึงมาจากมณฑล山东ต้นกำเนิดนะ
อืม ที่ไหนนะ
山东
เฉินตุง
山东
เชิญตุง
ไม่
พี่จำได้เราไปชิงเต่าไหม
ไม่เป็นอย่างนี้นะ
ตัน
เออ
ธรรมชาติ
เขาก็อยู่ในมณฑล山东
เอาเหรอ
แต่ไม่ใช่เมืองเมืองนั้นเป็นเมืองอื่น
เออ
เออ
เราไม่ใช่ทาง
ใกล้ๆเชิญ
ไม่เอา
แม่น้ำ
เต่า
โรงแรมในตลาดไม่เอาเอาชายแม่น้ำ
ไม่เพราะว่าเมืองใหญ่ไม่ใกล้ละแต่ว่าอยู่ในมณฑล
อ๋อ อ่ะ
ต้องไปตะวัน
เดียวกันก็อยู่ 山东
มีอะไร
เดี๋ยว
青岛ก็อยู่
สวย
เย็นๆเดี๋ยวจะ
山东
เอาเหรอ
คุณแม่ไปกินข้าวด้วยกัน
เออดีใจไหม
เออเออว่าเอ๊ะทำไมถึงชอบ
เพราะว่าคนฝั่ง
ได้
คนฝั่งนู้นก็จะใหญ่
ก็ไปดูโรงแรมก่อน
เออเดี๋ยวก็พูด
อืม
โอเค
ๆเออตัวแข็งแรง
ต้องไปดูโรงแรมก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะกินตรงไหน
อ๋อ